สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับพวกเรา Nof Studio ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง อาร์ ไอ พี ดี หน่วยพิฆาตสยบวิญญาณโดยที่หนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของตำรวจวัยหนุ่มที่มีชื่อว่านิกในครั้งที่เขายังมีชีวิตนิกนั้นเป็นตำรวจที่มีฝีมือดีมากทว่าในวันหนึ่งที่เขาออกปฏิบัติภารกิจตัวของนิกก็ได้ถูกคู่หูหักหลังจนชีวิตของเขาต้องจบลงซึ่งด้วยความที่นิกนั้นเคยเป็นตำรวจฝีมือดีหลังจากที่ตัวเขาตายนิกก็เลยถูกเชิญชวนให้ไปเข้าร่วมองค์กร อาร์ ไอ พี ดี องค์กรตำรวจสยบผีและถึงแม้ว่านิกจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่แต่โดยความที่เขาอยากจะมีชีวิตกลับมาอีกครั้งนิกเลยตอบตกลงไปทันทีและหลังจากที่นิกได้เข้า อาร์ ไอ พี ดี เรื่องราวการปราบผีสุดป่วนของนายตำรวจคนนี้ก็ได้เริ่มขึ้นซึ่งตัวของนิกจะต้องเจอกับอะไรบ้างเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับหนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งเขากำลังเอาอะไรบางอย่างฝังไว้ที่หลังบ้านซึ่งชายคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือนิกพระเอกของเรานั่นเองนิกใช้ชีวิตอยู่กับเจนผู้เป็นภรรยากันอย่างมีความสุขซึ่งถึงแม้ว่าฝั่งนิกเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่นิกก็เลยรู้สึกห่วงเจนว่าเขาจะเอาเจนมาลำบากด้วยแต่ทางด้านเจนเธอก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยสิ่งที่เธอต้องการมันไม่ใช่เงินหรือว่าอะไรอื่นเธอพอใจที่ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่กับนิกผู้เป็นสามีสุดที่รักของเธออยู่แล้วและด้วยความที่เจนและนิกเป็นคนแบบนี้เลยทำให้ทั้งสองคนนั้นมีความสุขและก็รักกันมากๆต่อมาในเช้าวันหนึ่งทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไปทำงานตัวของนิกเขาก็ได้ตรงไปทำงานที่สถานีตำรวจซึ่งนิกก็เป็นตำรวจมือปราบฝีมือดีอยู่ที่นี่เมื่อนิกมาถึงแล้วและในระหว่างที่เขากำลังเก็บของบ๊อบตำรวจที่เป็นคู่หูของนิกเขาก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับทักทายทุกคนอย่างเป็นมิตรหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินมาหานิกผู้ที่เป็นคู่หูทั้งสองคนได้พูดทักทายกันอย่างสนุกสนานทว่าจู่ๆนิกก็ได้พูดถึงเรื่องที่เขาจะไม่เอาด้วยกับบ๊อบแล้วนิกไม่อยากให้เจนผู้เป็นภรรยาของเขาผิดหวังถ้าเกิดเธอรู้ว่าเขาเอาของกลางมาแบบนี้เธอจะต้องเสียใจมากนายตำรวจหนุ่มอยากจะส่งมอบทองที่เขาฝังไว้หลังบ้านคืนให้กับทางการถึงแม้ว่าจะไม่มีใครรู้เรื่องที่พวกเขาได้ทองมาจากการทลายแก๊งค้ายาก็ตามทางฝั่งของบ๊อบที่เขาได้ยินแบบนั้นในตอนแรกบ๊อบก็ไม่ค่อยเห็นด้วยแต่สุดท้ายบ๊อบก็ตกลงที่จะคืนทองที่เขามีเหมือนกับนิกเช่นกันเนื่องจากบ๊อบก็ลังเลที่จะทำผิดเหมือนกับนิกอยู่แล้วสองคู่หูได้พูดคุยตกลงเรื่องของทองกันจนเสร็จสรรพหลังจากนั้นก็ได้มีเจ้าหน้าที่นายหนึ่งเข้ามาในห้องพร้อมกับบอกทุกคนไปว่าตอนนี้เขารู้ตำแหน่งของกาซาเจ้าพ่อค้ายารายใหญ่ที่พวกเขากำลังตามอยู่แล้วสองคู่หูไม่รอช้ารีบคว้าอุปกรณ์ต่างๆและออกมาทันทีทั้งคู่ได้เป็นแกนนำพาเจ้าหน้าที่จำนวนมากบุกเข้าไปยังรังของกาซาโดยเมื่อมาถึงนิกก็ได้เป็นคนนำทีมพาทุกคนบุกเข้าไปด้านใน ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนิกก็เริ่มจัดการกับคนของกาซาทีละคนทีละคน โดยจากเหตุการณ์นี้เราก็จะได้เห็นฝีมือการต่อสู้ของนิก ซึ่งถือว่าเก่งกาจเอาเรื่องเลย นิกสามารถจัดการกับลูกน้องของกาซาและได้วิ่งตามกาซาผู้ที่เป็นหัวหน้าขึ้นไปด้านบน ทว่ากาซามันก็ได้หลบหนีไปทางหน้าต่างทางทิศใต้ได้สำเร็จ และเมื่อกาซาหนีไปได้มันก็เลยทำให้นิกเจ็บใจมาก ในเวลาเดียวกันบ๊อบผู้ที่เป็นคู่หูของนิกก็ได้ขึ้นมาถึงที่นี่ นิกได้บอกกับเพื่อนรักไปว่าในตอนนี้กาซาได้หนีไปแล้ว ทางด้านของบ๊อบเมื่อเขาได้รู้เรื่อง จริงๆเขาก็ควรจะตามกาซาไป แต่บ๊อบกลับพูดถึงเรื่องของทองแทน ว่าเขาไม่ต้องการให้นิกส่งทองคืนให้กับทางการ ทันใดนั้นบ๊อบได้สาดกระสุนปืนของเขาใส่ไปที่ตัวของนิกผู้ที่เป็นคู่หู จนนิกได้กระเด็นตกไปอย่างด้านล่าง และด้วยความที่พื้นที่มันสูงมาก มันก็เลยทำให้นิกตายลงทันที หลังจากที่นิกตายวิญญาณของเขาก็ได้ถูกสูบขึ้นไปบนฟ้า และจู่ๆนายตำรวจหนุ่มก็ได้ถูกวาร์ปมายังห้องห้องหนึ่ง โดยที่ห้องนี้ก็มีตำรวจหญิงอีกคนนึงนั่งรออยู่แล้ว หญิงสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าพรอกเตอร์ เธอได้บอกกับนิกที่อยู่ตรงหน้าว่านิกเป็นคนที่มีฝีมือดี และองค์กร อาร์ ไอ พี ดี ของเธอก็กำลังตามหาคนแบบนี้อยู่ พรอกเตอร์เธอก็เลยอยากชวนนิกเข้ามาร่วมองค์กร อาร์ ไอ พี ดี องค์กรตำรวจปราบผี มันดีกว่าที่นิกจะเอาตัวเองไปเสี่ยง ว่าเขาจะถูกพิพากษาให้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรก ในตอนแรกนิกก็มีท่าทีงงมากๆ เพราะว่าเขาไม่คิดเลยว่ามันจะมีโลกหลังความตายแบบนี้ แต่แล้วทันทีที่นิกได้ยินว่าพวกของพรอกเตอร์จะส่งนิกกลับไปที่โลกเดิม ชายหนุ่มก็ตอบตกลงไปทันที เพราะว่านิกอยากกลับไปเจอเจนมาก ทางฝั่งของหญิงสาวที่เห็นว่านิกตกลง เธอก็เลยมอบอุปกรณ์ต่างๆให้กับนิก พร้อมกับได้พานิกออกมาเพื่ออธิบายหน้าที่ให้กับเขา ที่โลกหลังความตายแห่งนี้มันมีคนตายบางส่วนที่หัวหมอ สามารถหลบหนีการพิพากษาและใช้ชีวิตอยู่ที่โลกเดิมได้ ซึ่งคนตายพวกนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่าเดดโด เหล่าเดดโดถ้าหากไม่สูญเสียการควบคุม พวกเขาก็จะเหมือนกับมนุษย์ปกติ แต่ทว่าถ้าเกิดพวกเขาคุมตัวเองไม่ได้ ร่างอสุรกายที่เน่าเปื่อยของพวกเขาก็จะเผยออกมา หน้าที่ของนิกก็คือการตามล่าจับกุมตัวเดดโดเหล่านี้ เนื่องจากถ้าเกิดที่โลกมีคนตายอาศัยอยู่มากเกินไป มันก็จะมีผลกระทบทำให้โลกเสื่อมตัวลงอย่างรวดเร็ว จนในที่สุดคนเป็นก็จะอาศัยอยู่ไม่ได้ ต่อมาหลังจากที่ได้อธิบายหน้าที่ให้กับนิกฟังแล้ว พรอกเตอร์ก็ได้พานิกมาหาคู่หูของเขา ชายคาวบอยสุดเก๋าที่เพิ่งจะวิสามัญเดดโดที่กำลังจะหลบหนี เขาคนนี้มีชื่อว่าลอย ซึ่งลอยก็จะเป็นคู่หูคนใหม่ของนิก ลอยเขาเป็นคนค่อนข้างที่มั่นใจในตัวเองเลยเข้ากับใครไม่ค่อยได้ ซึ่งเมื่อลอยได้เห็นนิกที่เป็นคู่หูใหม่ เขาก็ยังไม่นับว่านิกเป็นคู่หู เนื่องจากนิกนั้นยังเป็นมือใหม่ของที่นี่ ทว่าถึงแม้วันนี้จะเป็นวันตายแรกของนิก ลอยก็ได้พานิกออกไปปฏิบัติการทันที ทั้งสองคนได้เข้าไปที่เครื่องส่งตัว โดยที่เครื่องนี้ถูกซ่อนไว้ในห้องน้ำของร้านขายวิดีโอ ซึ่งทันทีที่พวกเขามาถึงลอยก็ได้พานิกไปที่งานศพของตัวเองเพราะว่านี่มันเป็นสิ่งแรกที่นิกจะต้องเรียนรู้ในตอนนี้พิธีศพกำลังถูกจัดขึ้นโดยที่เจนเธอก็กำลังยืนไว้อาลัยให้กับสามีด้วยความเสียใจทันทีที่นิกได้เห็นเจนคนรักของเขาชายหนุ่มก็ได้รีบวิ่งลงไปหาเธอทันทีนิกพยายามบอกกับเจนว่าเขากลับมาแล้วแต่แทนที่เจนเธอจะดีใจเธอพยายามวิ่งหนีพร้อมกับพูดกับนิกผู้ที่เป็นสามีว่าเขาเป็นใครและต้องการอะไรกันแน่แถมนายตำรวจที่อยู่ในงานก็ได้พากันวิ่งกรูเข้ามาจับตัวของนิกไว้และบอกให้นิกรีบออกไปจากที่นี่ซะไม่อย่างนั้นเขาจะถูกจับชายหนุ่มได้เดินกลับมาหาลอยด้วยท่าทีงงงวยมากนิกไม่รู้ว่าทำไมเจนถึงจำเขาไม่ได้ลอยที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้อธิบายไปว่าในตอนที่พวกเขาได้กลับลงมาบนโลกนี้ร่างและเสียงของพวกเขาก็จะถูกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแถมถ้าเกิดพวกเขาพยายามเปิดโปงเรื่องนี้การสื่อสารก็จะขัดข้องสิ่งนี้มันเป็นกลไกของโลกเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องหลังความตายแพร่งพรายออกไปในตอนนี้ร่างกายของนิกนั้นเป็นเพียงแค่อาแปะแก่ๆเท่านั้นส่วนลอยร่างกายของเขานั้นเป็นหญิงสาวที่สุดแสนจะเซ็กซี่ทำเอานิกนั้นอิจฉาไปเลยว่าทำไมเขาถึงได้ร่างที่มันห่วยแบบนี้และหลังจากที่จบบทเรียนแรกของนิกไปแล้วลอยก็ได้เริ่มบทเรียนที่สองของนิกทันทีโดยบทเรียนนี้ก็คือการตามแกะรอยหาเดดโดที่ซ่อนตัวอยู่สถานที่ต่างๆที่เดดโดผ่านไปด้วยความที่เจ้าพวกนี้เป็นวิญญาณที่ตายแล้วกลิ่นเน่าเปื่อยมันก็จะส่งผลกับสิ่งที่อยู่รอบๆเดดโดไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งของทุกอย่างล้วนจะเสื่อมลงอย่างรวดเร็วลอยได้พานิกเข้ามาในโรงแรมและได้ตามสิ่งของที่พังขึ้นมาเรื่อยๆจนพวกเขาได้มาเจอเข้ากับห้องหนึ่งทั้งสองคนได้เข้าไปด้านในและได้คุยกับคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ลอยได้นั่งกินอาหารอินเดียอย่างอร็ดอร่อยพร้อมกับสั่งให้นิกที่เป็นเด็กใหม่ถามคำถามกับคนที่อยู่ตรงหน้าและเมื่อนิกถามไปเรื่อยๆในคำถามเหล่านี้มันก็เต็มไปด้วยชื่อเมนูของอาหารอินเดียบวกกับลอยเองก็นั่งทานอาหารอินเดียอย่างอร็ดอร่อยซึ่งไม่รู้ว่าทำไมอาหารอินเดียถึงกระตุ้นพวกเดดโดให้เผยร่างจริงได้มันอาจจะเป็นเพราะว่ายี่หร่าที่ถูกผสมไว้เลยทำให้ในที่สุดเดดโดที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาก็ได้เผยร่างจริงออกมาและเมื่อเป็นแบบนี้แล้วลอยก็ได้สั่งให้นิกเข้าไปจับกุมตัวเดดโดคนนี้แต่ด้วยความที่นิกยังเป็นมือใหม่เขาไม่เคยเจออะไรที่แหวะแบบนี้มาก่อนในระหว่างที่นิกกำลังจะใส่กุญแจมือนายตำรวจหนุ่มก็ได้พาทาถูกเล่นงานพร้อมกับที่เดดโดตัวนี้กระโดดหนีออกทางหน้าต่างไปนิกที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่าคดีนี้คงจบซะแล้วแต่ทว่ามันยังไม่จบสำหรับลอยลอยได้พานิกกระโดดลงมาจากตึกหลายสิบชั้นซึ่งด้วยความที่พวกเขาเป็นตำรวจในโลกหลังความตายร่างกายของพวกเขามันก็เลยเป็นอมตะแต่ถึงแม้จะเป็นอมตะพวกเขาก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่ทว่าดูเหมือนลอยจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยชายคาวบอยสุดเก๋าได้พานิกกระโดดลงมาทับเดดโดตัวดังกล่าวหลังจากนั้นลอยก็ได้ปลิดชีพเดดโดตัวนี้ทิ้งซะเพราะว่าเขาเริ่มจะสร้างความวุ่นวายมากเกินไปแล้วแต่ในตอนที่เดดโดตัวนี้กำลังจะถูกกำจัดเขาก็ได้สำรอกทองที่เพิ่งกลืนเข้าไปก่อนหน้าซึ่งมันก็ดูเหมือนกับทองที่นิกฝังไว้ที่หลังบ้านมันเลยทำให้นิกนั้นสงสัยมากนิกพยายามจะขอลอยสืบสวนเรื่องนี้แต่ลอยก็ไม่สนใจ ชายแก่ได้เอาของกลางเหล่านี้ไปเก็บไว้ที่ห้องเก็บของโดยบอกกับนิกไปว่าพวกเดดโดเหล่านี้มักจะหมกมุ่นกับของมงคลอะไรบางอย่างซึ่งทองเหล่านี้มันก็คงเป็นของอะไรพวกนั้นแต่ทางฝั่งนิกเขาก็ยังสงสัยอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นของกลางที่พวกเขายึดมาได้สุดท้ายนิกก็เลยใช้ไม้ตายชมลอยไปว่าลอยนั้นเป็นตำรวจยอดฝีมือสำหรับตำรวจที่เก่งกาจขนาดนี้คงมีสายข่าวที่สุดยอดมากๆนิกที่เป็นมือใหม่เลยอยากเจอสายข่าวคนนั้นและก็ดูเหมือนว่ามันจะเข้าท่าเนื่องจากลอยก็ชอบในคำยกยอของนิกสุดท้ายลอยก็เลยพานายตำรวจหนุ่มมาหาสายข่าวของเขาซึ่งสายข่าวของลอยเขาก็เป็นเดดโดที่มีชื่อว่าเอเลียสเอเลียสเป็นผีที่ชอบดูเบสบอลมากๆลอยก็เลยยอมอนุญาตให้เอเลียสอาศัยอยู่ที่สนามเบสบอลเนี่ยแลกกับเป็นสายข่าวให้กับเขาแต่ถึงแม้ว่าเอเลียสจะเป็นคนที่รู้อะไรหลายเรื่องทว่าเรื่องทองที่นิกถามไปเขาดันกลับบอกว่าไม่รู้อะไรเลยนิกที่เห็นว่าเอเลียสไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาก็เลยเอาทองที่แอบจิกไว้มอบให้กับเอเลียสเผื่อเอเลียสจะรู้อะไรเพิ่มหลังจากนั้นทั้งสองคนก็กลับออกมาแต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของนิกมันไม่ใช่แบบนั้นนายตำรวจหนุ่มจับพิรุธของเอเลียสได้และเขาก็คิดว่าเอเลียสน่าจะรู้อะไรบางอย่างนิกก็เลยพาลอยมาซุ่มรออยู่ที่ด้านนอกจนในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอสิ่งที่เกินคาดเนื่องจากเอเลียสได้นำทองนี้มามอบให้กับบ๊อบอดีตคู่หูของนิกโดยมันเป็นอะไรที่แปลกมากเพราะว่าเดดโดอย่างเอเลียสจะเอาทองมามอบให้กับคนอย่างบ๊อบทำไมโดยความสงสัยทั้งคู่ก็เลยสะกดรอยตามบ๊อบไปและพวกเขาก็ต้องเจออะไรที่น่าตกใจเข้าไปอีกเนื่องจากบ๊อบได้ขับรถมาหาเจนที่บ้านของนิกซึ่งการที่บ๊อบตรงมาที่นี่ก็เพราะว่าเขามาถามเจนเกี่ยวกับทองที่เขาฝังไว้ซึ่งในตอนที่ลอยเห็นทองที่นิกฝังเอาไว้ที่หลังบ้านทั้งคู่ก็เกือบจะมีเรื่องกันเนื่องจากลอยคิดว่านิกหักหลังเขาแต่นิกก็ได้สาวหมัดใส่ลอยไปเพื่อเรียกสติเนื่องจากในตอนนี้บ๊อบกำลังจะเอาทองหนีไปแล้วและหลังจากที่ทั้งคู่เคลียร์ใจกันได้ทั้งสองคนก็ได้สะกดรอยตามบ๊อบไปต่อซึ่งตัวของบ๊อบก็ได้เอาทองจำนวนนี้ไปมอบให้กับเดดโดอีกคนนึงหมายความว่าทองเหล่านี้น่าจะมีอะไรสำคัญกับพวกเดดโดแน่ๆหลังจากที่เดดโดคนนี้รับทองจากบ๊อบไปลอยและนิกก็เลยบุกเข้าไปจับกุมตัวเดดโดคนดังกล่าวหลังจากนั้นก็ได้พามาเค้นถามข้อมูลในห้องแช่เย็นนิกได้ถามกับเดดโดคนนี้ไปว่าทองพวกนี้มันคืออะไรกันแน่ซึ่งถ้าเกิดเขาไม่ยอมตอบนิกก็จะเอายี่หร่าที่หยิบติดมือมาด้วยเล่นงานเดดโดคนนี้ซึ่งถ้าเกิดเดดโดคนนี้เผยร่างจริงเขาก็จะไม่สามารถใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ต่อไปได้แผนการนี้มันควรจะเป็นแผนการเค้นถามข้อมูลที่ดีเลยถ้าเกิดว่าเดดโดคนนี้ยังอยากแฝงตัวเป็นมนุษย์อยู่ทว่าชายอ้วนคนนี้ไม่อยากหลบซ่อนต่อไปแล้วเขาได้คว้ามือของนิกที่เต็มไปด้วยยี่หร่าพร้อมกับสูดเข้าไปทันทีไม่กี่อึดใจร่างจริงของเดดโดคนนี้ก็ได้เผยออกมาแถมร่างจริงของเขามันก็เป็นร่างกายที่ใหญ่โตเอามากๆซึ่งหลังจากที่เดดโดคนนี้เผยร่างจริงแล้วเขาก็ได้วิ่งฝ่าทั้งสองคนออกมาทันที นิกและลอยพยายามตามจับกุมตัวเดดโดอ้วนผิวคนนี้ แต่ทว่าพวกเขาก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย เนื่องจากเดดโดตัวดังกล่าวสามารถวิ่งไต่กำแพงได้ราวกับว่าไม่มีแรงโน้มถ่วง ทั้งสองก็เลยพยายามช่วยกันจับกุมตัวเดดโดสุดอ้วนคนนี้อย่างทุลักทุเล แต่สุดท้ายพวกเขาก็คว้าน้ำเหลวทำให้เดดโดอ้วนคนนี้สามารถหลบหนีไปได้ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น นิกก็ยังสามารถชิงกระเป๋าทองกลับมาได้เช่นกัน แต่ถึงแม้ว่าทั้งสองจะเอาทองกลับมาได้ ดูเหมือนว่าเบื้องบนก็จะไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่ เนื่องจากทั้งคู่ได้ปล่อยให้เดดโดที่เผยร่างจริง วิ่งฝ่าออกมาให้ประชาชนธรรมดาเห็นแล้วแตกตื่น นายตำรวจทั้งสองก็เลยจะถูกสั่งพักงานในวันพรุ่งนี้ แถมเบื้องบนก็จะพิจารณาลงโทษทั้งคู่ ซึ่งมันอาจจะเลวร้ายจนถึงทั้งสองคนถูกลบไปเลยก็ได้ ส่วนในเรื่องทองที่ทั้งสองคนนำกลับมา ดูเหมือนว่าทองเหล่านี้มันจะเป็นชิ้นส่วนของอุปกรณ์ ย้อนกลับอุโมงค์ที่ดูดวิญญาณของนิกมายังปรโลกในตอนต้นเรื่อง และถ้าเกิดว่าพวกเดดโดมันทำสำเร็จ วิญญาณคนตายจำนวนมหาศาลก็จะถูกย้อนส่งกลับไปที่โลก ซึ่งผลกระทบจากมันก็จะทำให้โลกเสื่อมทรามลง และทำให้มนุษย์อาศัยอยู่ไม่ได้ แต่ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะรู้เรื่องนี้แล้ว พวกเขาก็กำลังจะถูกพักงาน และอาจจะถูกลบไปเลยก็ได้นิกที่ได้รู้ว่าตัวเองกำลังจะหายไป เขาเลยตั้งใจกลับไปหาเจนอีกครั้ง แต่ถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาหาเจน และแสดงท่าทีจนเจนนั้นเกือบจะจำได้ แต่ด้วยความที่นิกอยู่ในร่างของอาแปะสุดแก่ สุดท้ายเจนก็เลยวิ่งหนีไป เพราะว่าเธอก็ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้ นายตำรวจหนุ่มรู้สึกผิดหวังกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก แถมนิกก็ยังได้ทะเลาะกับลอยอีก นิกได้พูดแทงใจดำลอยไป เกี่ยวกับเรื่องในตอนที่ลอยตาย เขาได้ถูกฝูงหมาป่าเข้ามารุมแทะร่างกายของตัวเอง แถมยังมีหมาป่าตัวหนึ่งเอากะโหลกของเขาไปทำไม่ดีไม่ร้าย นิกได้พูดแทงใจดำในจุดนี้ไปก็เลยทำให้ลอยนั้นเสียใจอยู่ไม่น้อย แต่ทว่าทั้งคู่ก็ได้มานั่งปรับทุกข์กัน และนิกก็ได้ขอโทษลอยไปในสิ่งที่เขาพูดออกมา ถึงแม้ว่าพวกเขากำลังจะถูกพักงานในวันพรุ่งนี้ แต่นิกก็อยากจะฮึดลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง นายตำรวจหนุ่มตั้งใจจะสืบเรื่องของทองต่อไป โดยที่เขาก็รู้สึกสงสัยบ๊อบมาก ทำไมบ๊อบถึงสามารถติดต่อกับเดดโดได้ แถมในระหว่างที่พวกเขาเป็นคู่หูกัน นิกก็ยังไม่เคยได้กลิ่นตัวของบ๊อบเลยด้วย ลอยที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยนึกถึงเครื่องรางบางอย่างที่มันสามารถดับกลิ่นสาบของพวกเดดโดได้ แต่ทว่าเครื่องรางนั้นมันจะต้องพกติดตัวอยู่ตลอด นิกที่ได้ฟังเขาก็เลยนึกถึงเหรียญที่บ๊อบเคยบอก โดยที่บ๊อบเคยบอกกับนิกว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญที่เขาได้มาจากคุณย่า ซึ่งบ๊อบก็จะพกเหรียญนี้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา ทั้งคู่ก็เลยสรุปกันได้ว่าตัวของบ๊อบน่าจะเป็นเดดโดอย่างแน่นอน ในเวลาเดียวกันทางฝั่งของบ๊อบเขาก็ได้เอาเครื่องรางอะไรบางอย่างไปมอบให้กับเดดโดอีกคน ซึ่งบ๊อบก็ได้บอกกับเดดโดคนนี้ให้ไปออกอาละวาดหาเรื่องใส่ตัวเองได้เลย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าบ๊อบน่าจะมีแผนการอะไรบางอย่างอยู่ในใจ และเขาก็กำลังจะเริ่มแผนการนั้นแล้ว หลังจากนั้นในเช้าวันถัดมา เจนได้โทรมาเล่าเรื่องที่เขาเจอนิกในร่างของอาแปะให้กับบ๊อบฟัง ซึ่งเจนก็คิดว่าชายคนนี้น่าจะเป็นนิกแน่ๆ แต่มันก็เป็นอะไรที่เกินคาดสำหรับเธอมาก บ๊อบที่ได้ยินเรื่องนี้เขาเลยคิดขึ้นมาได้ว่านิกอาจจะเป็นปัญหาสำหรับเขา ชายเจ้าเล่ห์ก็เลยทำท่าทีนัดเจนไปทานมื้อเที่ยง เพื่อที่เจนจะได้ระบายเรื่องของนิกให้กับเขาฟัง แต่แล้วในเวลาเดียวกัน นิกและลอยที่รู้ว่าบ๊อบเป็นเดดโด ก็ได้ตามแกะรอยมาจนตอนนี้มาถึงบ้านของเขาแล้วลอยได้ใช้ร่างกายสุดเซ็กซี่ของตัวเองหลอกล่อบ๊อบจนสำเร็จทั้งคู่สามารถจับกุมบ๊อบที่เป็นเดดโดต้องสงสัยได้แล้วและในตอนที่พวกเขาจับกุมตัวบ๊อบได้นิกก็ได้พิสูจน์เรื่องที่บ๊อบเป็นเดดโดโดยให้เขาถอดเหรียญที่ข้อมือออกซึ่งในทันทีที่บ๊อบถอดออกพื้นที่โดยรอบก็เริ่มเสื่อมและเริ่มพังลงอย่างรวดเร็วหมายความว่าบ๊อบจะต้องเป็นเดดโดอย่างแน่นอนเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทั้งคู่ก็เลยจับบ๊อบกลับไปพร้อมทั้งทองที่ลอยค้นเจอในบ้านของบ๊อบด้วยนายตำรวจคู่หูทั้งสองคนที่สามารถจับกุมตัวบ๊อบได้แล้วพวกเขาก็คิดว่าเรื่องวุ่นๆนี้มันจะได้จบลงสักทีแต่ทว่าพวกเขาก็ไม่ได้รู้เลยว่าการที่บ๊อบยอมถูกจับกุมตัวเขานั้นมีแผนการอะไรซ่อนอยู่ในระหว่างที่ลอยกำลังนำทองของกลางไปเก็บจู่ๆเครื่องรางที่พวกเขาเพิ่งยึดมาจากบ๊อบมันก็เริ่มทำงานจนทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนในสถานีนั้นเคลื่อนที่ช้าลงจนเกือบจะหยุดนิ่งแต่ทางฝั่งของเดดโดกลับไม่ได้รับผลกระทบนี้หลังจากนั้นเดดโดพรรคพวกของบ๊อบที่เพิ่งถูกจับกุมตัวมาพวกเขาก็ได้ร่วมมือกันเข้าไปชิงทองในห้องเก็บของและทันทีที่ได้ทองครบถ้วนแล้วพวกเขาก็ได้หลบหนีออกไปจากที่นี่ซึ่งถึงแม้ว่าลอยจะสามารถยิงทำลายเครื่องรางเจ้าปัญหานั้นได้แต่พวกเขาก็ไม่สามารถหยุดพวกของบ๊อบได้ทันเวลารอยนิกรวมถึงเจ้าหน้าที่คนอื่นๆได้พากันเคลื่อนย้ายกลับลงมาที่โลกเพื่อตามจับกุมตัวพวกของบ๊อบแต่ทางด้านบ๊อบเขาก็เตรียมตัวมาดีเช่นกันชายเจ้าเล่ห์ได้เตรียมเดดโดจำนวนมากรอรับมือกับเจ้าหน้าที่ อาร์ ไอ พี ดี ไว้อยู่แล้วแต่ถึงแม้ว่าลูกน้องของบ๊อบจะมีมากมายและพวกเขาก็เต็มไปด้วยอาวุธปืนครบมือทว่ามือสมัครเล่นเหล่านี้ก็ไม่สามารถหยุดยั้งนายตำรวจยอดฝีมือทั้งสองคนได้ทั้งคู่ได้ช่วยกันจัดการกับลูกน้องของบ๊อบและขับรถตามพวกของบ๊อบมาซึ่งในเวลาเดียวกันบ๊อบก็ได้สั่งให้ลูกน้องเอาทองทั้งหมดไปประกอบรวมกันเพื่อย้อนกลับอุโมงค์บนดาดฟ้าส่วนตัวของบ๊อบเองเขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องอีกพวกไปพาตัวของเจนมาที่นี่และเมื่อเจนมาถึงบ๊อบก็ได้เผยร่างจริงให้กับเจนดูเจนที่เห็นร่างจริงของบ๊อบเธอก็ตกใจมากเพราะว่าเธอไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องอะไรแบบนี้เลยส่วนทางฝั่งของบ๊อบเองก็ดูเหมือนว่าเขามีแผนการที่จะเอาตัวเจนไปทำอะไรบางอย่างตัดกลับไปที่ลอยและนิกทั้งคู่กำลังขับรถผ่าฝูงเดดโดมายังตึกที่บ๊อบอยู่โดยก็ได้มีเดดโดจำนวนมากพยายามขัดขวางทั้งสองคนไว้รวมถึงเจ้าเดดโดอ้วนผิวด้วยแต่ไม่ว่าลูกน้องของบ๊อบจะพยายามขนาดไหนด้วยฝีมือของสองคู่หูพวกเขาก็สามารถจัดการกับเดดโดพวกนี้แล้วมาถึงตึกที่บ๊อบอยู่ได้แต่ทว่าในตอนที่พวกเขามาถึงเครื่องรางที่ใช้สำหรับย้อนอุโมงค์มันก็ได้ประกอบเสร็จสิ้นแล้วและสิ่งสุดท้ายที่จะใช้เป็นกุญแจสำคัญมันก็คือเลือดของเจนนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบ๊อบถึงจับตัวเจนมาที่นี่ชายเจ้าเล่ห์กำลังจะใช้เจนเป็นเครื่องสังเวยแต่แล้วนิกและลอยก็ได้ตามมาช่วยเจนได้ทันเวลาทั้งสองได้ร่วมมือกันจัดการกับลูกน้องของบ๊อบที่อยู่ที่นี่โดยที่ทั้งคู่ก็ได้ตกลงกันว่าให้ทางฝั่งของรอยไปจัดการกับเครื่องรางที่กำลังทำงานอยู่ส่วนนิกจะไปช่วยเหลือเจนเองซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่จัดการกับลูกน้องของบ๊อบได้หมดแล้วรอยก็ได้ตรงไปที่เครื่องรางและพยายามจะถอดชิ้นส่วนออกแต่ทว่าเขาก็ทำไม่ได้ ส่วนในฝั่งของนิกเขาก็ได้ตรงไปช่วยเหลือเจน แต่ก่อนที่นิกจะวิ่งมาถึงบ๊อบก็ได้ใช้แท่งเหล็กแทงเข้าไปที่เจนทำให้เลือดของเจนได้ไหลออกมาและตรงไปที่เครื่องรางแล้วด้วย ในตอนนี้เครื่องรางมันก็สมบูรณ์และกำลังทำงาน วิญญาณคนตายจำนวนมากที่กำลังถูกดูดเข้าไปในปรโลก ได้หมุนย้อนกลับลงมาและกำลังจะหล่นลงมาที่โลกข้างล่าง นิกพยายามเข้าไปต่อสู้กับบ๊อบเพื่อถ่วงเวลาให้ลอยจัดการกับเครื่องรางเจ้าปัญหา ในตอนนี้นิกได้ถูกบ๊อบอัดอยู่ฝ่ายเดียว โดยที่เขาไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลย นิกได้ตะโกนบอกลอยไปให้เร่งมือหน่อยเพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะแย่แล้ว ลอยที่เขาไม่สามารถถอดชิ้นส่วนออกมาจากเครื่องรางได้ สุดท้ายชายแก่ก็ได้สวมวิญญาณคาวบอยอีกครั้ง เขาได้ใช้สายไฟทำเป็นห่วงและดึงรถที่ติดอยู่บนยอดตึกลงมา จนในที่สุดรอยก็สามารถพังเครื่องรางได้สำเร็จทำให้วิญญาณต่างๆที่กำลังจะหล่นลงมาที่โลกย้อนกลับขึ้นไปยังปรโลกเหมือนเดิม ส่วนทางฝั่งของบ๊อบเมื่อเขาได้เห็นว่าเครื่องรางถูกทำลายแล้ว เขาก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก ซึ่งในตอนที่บ๊อบละความสนใจจากนิกไป มันก็เปิดโอกาสให้นิกใช้ปืนของเขายิงแสกหน้าของบ๊อบจนเขาสามารถจัดการกับบ๊อบได้สำเร็จ แต่ถึงแม้ว่าบ๊อบและลอยจะสามารถจัดการเรื่องราวทั้งหมดได้แล้ว ทั้งคู่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือเจนได้ทันเวลา ในตอนนี้วิญญาณของเจนได้ออกมาจากร่าง ซึ่งมันก็หมายความว่าเธอได้ตายไปแล้ว แต่ถึงแม้ความตายมันจะเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับคนอื่น แต่มันกลับเป็นเรื่องที่ดีของเธอ เนื่องจากมันทำให้เธอได้เจอกับสามีอย่างนิกอีกครั้ง ทั้งสองคนได้เข้ามาจูบกันด้วยความคิดถึง โดยที่เจนเธอก็ดีใจมาก เนื่องจากเธอคิดถึงนิกมาโดยตลอด แต่แล้วความสุขของเจนมันก็คงอยู่ได้ไม่นาน เนื่องจากเธอได้ลืมตาตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาล เนื่องจากนิกได้ไปขอร้องให้พร็อกเตอร์ช่วยเหลือชีวิตเจนไว้ เพราะว่านิกยังอยากให้เจนใช้ชีวิตของเธอยังโลกเดิมต่อไป เธอควรจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่า ซึ่งเมื่อถึงเวลาที่ควรทั้งคู่ค่อยมาเจอกันใหม่ก็ได้ ซึ่งจากคำขอร้องของนิกก็เลยทำให้เจนได้ชีวิตของเธอกลับคืนมาอีกครั้ง ส่วนทางฝั่งนิกและลอย ทั้งคู่ก็ต้องทำงานเป็นตำรวจของ อาร์ ไอ พี ดี ต่อไป ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะฟังดูเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แต่ชายสองคู่หูก็รู้สึกยินดีมากๆ แถมในฝั่งของลอย พร็อกเตอร์เธอก็ยังซื้อหมวกใบใหม่มาให้กับเขาด้วย สิ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องดีที่ทำให้ถ่านไฟเก่าทั้งสองคนครุขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากทั้งสองคนเคยเป็นแฟนกันมาก่อน การที่นิกถูกสั่งลงโทษเพิ่มเวลาปฏิบัติงานถึง ห้าสิบสาม ปีมันเลยไม่ใช่เรื่องน่าผิดหวังสำหรับเขา สุดท้ายก่อนที่ทั้งสองคนจะไปปฏิบัติงานอีกครั้ง รอยที่เห็นว่านิกไม่ค่อยพอใจกับร่างอาแปะของตัวเองก็เลยใช้เส้นสายเปลี่ยนร่างกายของนิกให้ แต่ทว่าร่างกายที่นิกได้มาใหม่มันดันกลับไม่ได้ดีจากเดิมเลย เพราะว่าร่างใหม่ของเขามันกลายเป็นเด็กจอมแก่นแทนที่อาแปะคนเดิม มันเลยทำให้นิกรู้สึกไม่พอใจอยู่ดี แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นทั้งคู่ก็ยังเต็มใจออกไปปฏิบัติภารกิจอีกครั้ง สุดท้ายสองคู่หูก็ได้ขับรถออกไปเพื่อไล่ล่าเดดโดที่หลบซ่อนตัวอยู่ และสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มของทั้งสองคนนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง อาร์ ไอ พี ดี หน่วยพิฆาตสยบวิญญาณ โดยที่หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหก คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงคะแนนจะไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็เป็นหนังที่สนุกและคลายเครียดได้ดีเลยนะครับ ยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก่อนที่จะลาจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ